โอ้โหลีลาลีลาเป็นไง แฮร์รี่พอตเตอร์ถือไม้กวาด โยกโยกโยก
เยอะมากเลยเจ้าจอด
เดี๋ยวล้มนะ จะขำไหม โยกดีๆ
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะโอ้โห step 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 ได้ step ได้ เอ้ยชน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  อ่าสวัสดีครับ นี่น้องบีม เพิ่งกลับจากโรงเรียนนะครับ นี่แม่บีเขาไปซื้อสเก็ตบอร์ดมาให้น้องบีมใหม่แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ เพิ่มความปลอดภัยด้วยมีหมวกกับสนับเข่าสนับมืออ่า
Safety
แล้วก็แม่บีครับนี่ถอย Surf Skate มาใหม่ด้วยว้าว โหบีมนั่นถุงมือจักรยานปลาไม่ใช่เหรอ
สั่งมาชุดนี้ไม่มีถุงมือไงดู
เหรอ สนับเข่าครับอืม
เด็กๆต้องใส่ด้วยนะครับเพื่อ
อ่า ใช่อันตรายล้มไปทีเข่าแตกเลย
จะได้แบบไม่อันตราย
ตอนนี้จะใส่หมวกกันน็อกแล้วครับว้าวอุปกรณ์ safety ของเราพร้อมแล้วครับ มาดูซิว่า ฝีมือน้องบีมพัฒนาไปถึงไหน อ่าไถ่เราขึ้นได้ก็เก่งแล้วอ่านี่นี่แม่บีก็มีนะ สนับแขนสนับขา ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากนะครับสเก็ตบอร์ดกับ Surf Skate นี่ <laughs> อ่า อ่าเอียงได้ป่ะอ่า อ่าฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเก่งเอง อ่ะไปครับกลับกลับ อ่าอ้าว <laughs> เนี่ยเวลาเด็กๆเล่นสเก็ตอะถ้าจะล้มอะไม่ต้องฝืนตัวนะวิ่งตามสเก็ตไปถ้ายิ่งฝืนนะมันจะเจ็บ พัฒนาปีกขั้นไถ่แล้วขึ้นเองได้
ตรงอย่างเดียวฮะไม่ต้องเลี้ยว
อ่าใช่ใช่ แต่มีอุปกรณ์ safety ก็อุ่นใจหน่อยโอ้ยบีอย่าไปผลักลูกอย่างงั้นเดี๋ยวล้ม
สเก็ตบอร์ดไป surf เขาจะไปเล่น surf
อันนี้ต้องระวังนะ Surf Skate อันเนี้ยไวมาก ล้อลื่นด้วยลื่นกว่านู้นเยอะ
ไม่ค่ะเสือดาวเหรอ
อันนู้นที่น้องบีมเล่นนี่หลักพันเท่าไหร่นะสามพัน
สามพันเจ็ดเก้าสิบ
อ่าสีดำสามพันกว่าอันนี้เก้าพันเก้า อันเนี้ยไวอันตรายด้วยเพราะมันมันไวมันโยกเร็วด้วยนะ แล้วอะไรอะไรท่าอะไร
เออถูกต้องอ่าอยู่ระดับนี้ เขายกเป็นถึงเขาลองแล้ว
โอ้ยบีมบีมอย่ายกเร็วเสียวล้ม
ถ้าเกิดจะกินก่อนน้องพิมเล่นได้น้อง
เห็นป่ะล้อลื่นพิษกันเลยนะ
ลื่นเลย
ยังไม่หยุดเลยอะ
ถ้าบีมโยกเขาก็จะไปเรื่อยเห็นปะ
ใช่
เล่นเหมือนแม่เลยครับ
<laughs> โหดูดิลื่นไปไกลเลยอะ ไหนเลี้ยวเลี้ยวโค้งได้ป่ะโค้งได้ป่ะ อ่าไปยกเอง
ยังอยู่ในความดูแลของแม่อยู่
ยกเองต่อยกเองต่อ
เพราะมันลื่น
ลื่นมากเนี่ยอันเนี้ย
ถ้าเกิดถ้าเกิดสเก็ตบอร์ดน้องมีเล่นได้ Surf Skate บอร์ดน้องมีก็ต้องเล่นได้
พอโยกก็วิ่งเลยอะไปเองเลย
ใช่อันนั้นบีมยกเป็นด้วยแน่นอนอ่ะ
นั่นแหละถูกต้อง
เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง
อืม
ไม่ต้องผลักอะไรให้เขาไปเอง บีมต้องต้องฝึกเลี้ยวด้วยเอาไปไหนไปไหนไปไหนเข้าบ้านคนแล้ว
ขึ้น
โอ้จะขึ้นได้หรอ ไม่ต้องผัดผลมาก
อันนี้น้องมีทำน้องมีทรงตัวอยู่
อืม ชัวร์เปล่า
ตัว
หัว
อ่าอ่าไม่ต้องเร็วนะค่อยๆ
ค่อยๆไหล
<laughs> โอเคโอเค
โยกไป
บีมต้องฝึกยูเทิร์นด้วยนะ
โยกอ่านั่นแหละพอมันเลี้ยวแล้วก็ค่อยโยก
เออฝึกยูเทิร์นด้วย ฝึกเลี้ยวฝึกเลี้ยว
อ่าพอมันเลี้ยวแล้วก็โยก
โอ้โห Surf Skate ของแม่บีนี่ลื่นดีจริงๆ
ดูท่าทางบีมจะติดใจ Surf Skate แล้วแหละผมใส่พอเล่นเป็นด้วย
ตรงมาแล้วอ่ะ
บีมบอกไม่
อะไรเมื่อยแล้วเหรอ <laughs> เนี่ยจังหวะอย่างเมื่อกี้ถ้าบีมจะล้มอ่ะบีมจะฝืนหยุดบีมต้องวิ่งขึ้นมาข้างหน้าอีก
เนี่ยน้องมีกระโดดตรงนี้
อ่าอย่างเงี้ยจะเจ็บจะเคล็ดขาพอป้าเคยเป็น
ขาจะเซิร์ฟเลย แม่ต้องค่อยๆกันนะครับก่อนขึ้น
นี่ยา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  โอ้โหบีมเอาสเก็ตของบีมมา นี่นี่นี่ Surf Skate ต้องโยกแบบนี้ครับ
ก้อนหินกับก้อนหิน
มาประชันกัน บีมเล่นด้วยแม่เล่นด้วยอ่า อะไรอะไรอะไร <laughs> แหม
เซิร์ฟสเก็ตบีมเพิ่งหัดเมื่อคืนนะ
เหรอ ฮันน่า
ว้าว
ไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็ว โอ้โหโอ้โหลีลาลีลาผิวไหวดุจสายน้ำ ไปลุย ออกกำลังกายเหนื่อยเหมือนกันนะเล่นน่ะ
ได้เหงื่อนะได้
ใช่ ได้เหงื่อตอนโยกนี่แหละ
โยก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้หยอ อะไรท่าอะไร เด็กก็ล้มอ่ะ อ้าว
โยกดีๆ
ไอ้เยอะเยอะเยอะโอ้โห step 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 ได้ step ได้
โอ้โหลีลาลีลาเป็นไง แฮร์รี่พอตเตอร์ถือไม้กวาด
เป็นไงครับผิวไหวผิวไหวดุจสายน้ำ
<laughs> นี่ย่อเป็นไง
สเก็ตบอร์ด surfboard อันนี้มันดีจริงๆ
โยกโยกโยก
เยอะมากเลยเจ้าจอร์จ
เดี๋ยวล้มนะ จะขำไหม
เจ้าจอร์จมันเยอะมาก ซาร่า ออกกำลังกายนี้มันดีจริงมันจะทำให้เราผอม
หอมมาโยกไปโยกมา
โอ้เอวเราจะเป็นเอลเอส เอ้ยชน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  โอเคเดี๋ยวให้น้องบีมกับแม่บีเล่นกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ป้าบาแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนที่เล่นเก่งๆ